สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้มีข่าวดีเกี่ยวกับเงื่อนไขการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสอง สำหรับคนที่โดนตัดสิทธิ์ยังมีโอกาสนะคะ เรามาดูรายละเอียดกันเลยค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง โดยในการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากโควิด สิบเก้า หรือ สบส ซึ่งมีการพิจารณาโครงการคนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกัน บัตรคนจน โดยนายพรชัย ธีระเวช ที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจการเงิน สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง กระทรวงการคลังได้เปิดเผยว่าเมื่อวันที่ สอง ธันวาคมที่ผ่านมา ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเป็นประธาน มีมติเห็นชอบให้ดำเนินการขยายโครงการคนละครึ่ง ที่จะสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองห้าหกสาม ออกไปอีก สาม เดือน โดยจะเริ่มเฟสสอง ตั้งแต่เดือนมกราคม จนถึงเดือนมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ โดยเพิ่มวงเงินให้อีก ห้าร้อย บาท รวมทั้งสิ้นเป็น สามพันห้าร้อย บาท โดยจะเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนเพิ่มเติมอีก ห้า ล้านคน ในช่วงกลางเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ค่ะ และคาดว่าจะใช้เงินประมาณ สองหมื่นสองพัน ล้านบาทค่ะ โดยกล่าวว่าขณะนี้อยู่ระหว่างต้องเสนอเรื่องให้อนุกรรมการการใช้เงินของสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติพิจารณาและเสนอให้คณะรัฐมนตรีอนุมัติโครงการเพื่อให้สามารถใช้ทันเป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่ประชาชน อย่างไรก็ตามผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์จากโครงการคนละครึ่งระยะที่หนึ่งเนื่องจากใช้จ่ายเงินภายในวันที่กำหนดจะยังสามารถลงทะเบียนเฟสสองได้ด้วยค่ะทางด้านนางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่าทางสบส.มีมติเห็นชอบให้ต่อเฟสสองโครงการคนละครึ่ง โดยคนที่เข้าโครงการแล้วจำนวน สิบ ล้านคนจะได้เพิ่มอีกคนละ ห้าร้อย บาท และขยายการใช้จ่ายไปจนถึงเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และผู้ที่จะลงทะเบียนใหม่จะได้เพิ่มอีก ห้า ล้านคน โดยจะเริ่มลงทะเบียนวันที่ สิบหก ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ โดยจะได้ยอดเงินใช้จ่ายรายละ สามพันห้าร้อย บาท ส่วนกระแสข่าวที่ว่าจะมีการจ่ายต่อคนรายละ สี่พันห้าร้อย บาทนั้นไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดค่ะ คนละครึ่งเฟสสอง สบส.ได้เคาะเพิ่มวงเงินให้คนละ สามพันห้าร้อย บาท และขยายอีก ห้า ล้านสิทธิ์ ลงทะเบียนเริ่มวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้ โดยล่าสุดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพัน สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา โดยการประชุมในครั้งนี้ สบส เห็นชอบขยายสิทธิ์คนละครึ่งอีก ห้า ล้านราย ด้วยวงเงินอุดหนุนจากรัฐคนละ สามพันห้าร้อย บาท โดยจะเริ่มเปิดลงทะเบียนในวันที่ สิบหก ธันวาคม ปี สองห้าหกสาม นี้ ส่วนผู้ลงทะเบียนรายเดิมจะได้เพิ่มอีกคนละ ห้าร้อย บาท รวมทั้งสบส เห็นชอบต่ออายุจ่ายการจ่ายเงินเพิ่มเพื่อซื้อสินค้าของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ห้าร้อย บาท ต่อไปให้อีก สาม เดือน รวมเงินทั้งสองโครงการจะใช้เงินอีก สี่หมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาทเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นข่าวดีนะคะ เฮกันทั้งโครงการคนละครึ่งเฟสสอง แล้วก็ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และข่าวดีต่อไปจากทางภาครัฐ จะมีอะไรมาให้ประชาชนได้ชื่นใจกันอีกบ้าง อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆจากช่องของเราได้ทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ โครงการคนละครึ่งเฟสสอง ซึ่งเป็นการกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศ โดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยกระทรวงการคลังได้ขานรับโครงการคนละครึ่งเฟสสอง เพื่อกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศ พร้อมเริ่มดำเนินการต่อเนื่อง โดยนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวในงาน Beyond the Pandemic ว่าเศรษฐกิจไทยจะทยอยฟื้นตัวในไตรมาสที่ สาม ของปีนี้ ซึ่งฟื้นตัวจากไตรมาสที่ สอง ที่ติดลบถึง สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ติดลบ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สะท้อนให้เห็นถึงสถานภาพทางการคลังที่ยังคงมีความแข็งแกร่งเป็นสี่เท่าของหนี้ระยะสั้น ขณะที่หนี้สาธารณะอยู่ที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าอยู่ในกรอบวินัยทางการเงินการคลัง ซึ่งไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ หรือว่า จี ดี พี ทั้งนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รัฐบาลจะเดินหน้ากระตุ้นการบริโภคภายในประเทศโดยเฉพาะโครงการคนละครึ่งเฟสสอง ที่จะเริ่มดำเนินการต่อเนื่องในวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเพิ่มกำลังการซื้อภายในประเทศ ซึ่งจะทำให้ จี ดี พี ไทยขยายตัว สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี และนอกจากนี้นโยบายของกระทรวงการคลังยังเน้นการเดินหน้าลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน รวมถึงผลักดันในโครงการที่มีศักยภาพและสามารถเติบโตได้ในอนาคต ได้แก่ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ ไอ ที และดิจิทัล ธุรกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพ อย่างไรก็ตามกระทรวงการคลังมีความจำเป็นที่จะต้องกู้เงินเพื่อลงทุนในระยะต่อไป โดยรัฐบาลยืนยันจะทำด้วยความระวังและรอบคอบ โดยคำนึงถึงผลกระทบต่อการกู้และเศรษฐกิจ โดยเฉพาะต้นทุนทางการเงินของเอกชน จึงขอให้มั่นใจว่ารัฐบาลยังมีพื้นที่เหลือในการดูแลและกระตุ้นเศรษฐกิจให้ขยายตัวได้อย่างค่อยเป็นค่อยไปโดยในส่วนของโครงการคนละครึ่งเฟสสองที่เตรียมเปิดให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์วันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพัน พันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น โครงการคนละครึ่งเฟสสองจะมาอย่างแน่นอน พร้อมเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนในวันที่ หนึ่ง มกราคมปีหน้า โดยภายหลังจากที่รัฐบาลได้เปิดให้ประชาชนผู้สนใจเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง ลงทะเบียนผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม ที่จำกัดเพียง สิบ ล้านสิทธิ์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจระดับฐานรากสำหรับผู้ประกอบการรายย่อย โดยเฉพาะกลุ่มหาบเร่แผงลอย เพื่อให้มีรายได้จากการขายสินค้าเพิ่มขึ้น โดยภาครัฐร่วมจ่ายค่าอาหาร เครื่องดื่ม และสินค้าทั่วไป โดยไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อวัน หรือไม่เกิน สามพัน บาทต่อคน ตลอดระยะเวลาโครงการ ล่าสุดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหม เปิดเผยถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐ ว่าในส่วนของรัฐบาลยืนยันความสำเร็จการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก โดยเฉพาะโครงการคนละครึ่ง โครงการเราเที่ยวด้วยกัน หรือโครงการอื่นๆที่จะออกมาในอนาคตทั้งนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ตนไปปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดนครสวรรค์ ทุกคนต้องการและชื่นชมในมาตรการนี้ ทุกคนมีรายได้เพิ่มขึ้น ร้านไหนไม่ได้ขึ้นทะเบียน ขายเช้าเย็น ยันกลางคืนยังขายไม่หมด แต่หากร้านไหนขึ้นทะเบียนขายหมดตั้งแต่บ่าย คนที่ยังไม่เข้าก็อยากจะเข้าโครงการให้ได้ ดังนั้นเราจะเปิดระยะที่สอง ซึ่งกำลังพิจารณาอยู่ อย่างไรก็ตาม ได้ให้นโยบายไปแล้ว เป็นการกระตุ้นการบริหารช่วยเหลือผู้ประกอบการรายย่อย งบนั้นตั้งไว้ที่ สามหมื่น ล้านบาท รองรับประชาชนประมาณ สิบ ล้านคน หรืออาจจะมากกว่านั้น ซึ่งกำลังดูโครงการระยะที่หนึ่ง และโครงการระยะที่สอง ว่าควรจะมีกลุ่มไหนเข้ามาเพื่อพิจารณาอีก การขยายโครงการคนละครึ่งเฟสสองเป็นการช่วยเหลือผ่อนเบา และได้กำชับในการใช้เงินตรงนี้ต้องใช้กับผู้มีรายได้น้อยจริงๆ คือผู้ประกอบการรายย่อย แม่ค้าขายปลีก โดยทางด้านนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้กล่าวว่าในปี สองห้าหกสี่ รัฐบาลจะเดินหน้ากระตุ้นการบริโภคภายในประเทศ โดยเฉพาะโครงการคนละครึ่งเฟสสอง ที่จะเริ่มดำเนินการต่อเนื่องในวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเพิ่มกำลังซื้อภายในประเทศ ซึ่งจะทำให้ จี ดี พี ไทยขยายตัว สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี